สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง เคล็ดลับการฝึกสมาธิ น้อยมีวิธีการในการฝึกสมาธิอย่างง่ายๆ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังที่สนใจในการปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นสิ่งที่น้อยทำมาตลอดเวลา มา เป็นสิ่งที่น้อยทำมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันให้สำหรับผู้ที่เป็นนักปฏิบัติใหม่ที่เริ่มต้นฝึกสมาธิใหม่นะคะ เวลาที่เราจะฝึกสมาธิเนี่ยนะคะ เราเตรียมตัวนะคะ สิ่งที่น้อยเตรียมตัวก็คือการล้างมือล้างเท้านะล้างมือล้างเท้าให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งๆนะคะ มันจะทำให้มันมีความสดชื่นนะคะ เรามีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ แล้วทีนี้เนี่ยน้อยก็จะ ดื่มน้ำเย็น ดื่มน้ำเย็นแล้วก็ให้ความเย็นของน้ำเนี่ยผ่านลงไปจนถึงกระเพาะนะคะแล้วก็น้อยก็จะนั่ง ในส่วนที่น้อยนั่งฝึกสมาธิเนี่ยน้อยนั่งทำสมาธิเนี่ยอยู่บนโซฟาที่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะนั่งอยู่บนที่นอนนะคะ เราก็หา เบาะนุ่มๆนะ มาหนุนตรงก้นกบ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ย มันจะเหมือนกับเราจะเอนไปข้างหลังถูกไหมคะแล้วเราก็จะนั่งตัวตรงไม่ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ย ในสรีระร่างกายเราบางท่านก็จะอวบ บางท่านก็จะผอมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องหาเบาะนุ่มๆมารองที่ใต้ก้นกบให้ยก ก้นสูงขึ้น แล้วเวลาที่เรานั่งอาสนะที่นุ่มเนี่ยมันก็จะรองรับตะตุ่มเวลาที่เรานั่งนะมันก็จะไม่กด มันก็จะไม่เป็น แผลกดทับนะเราก็ต้องใช้วิธีการนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเตรียมที่นั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็นั่งสมาธิ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ยก็คือเราก็จะต้องสมาทาน ในส่วนของน้อยเนี่ยน้อยก็สมาทาน การนั่งสมาธิเหมือนที่หลวงพ่อวิริยังสอนนะคะ ก็คือ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโม สังโฆ พุทโธธัมโม สังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทโธพุทโธนะคะเมื่อเรากล่าวคำสมาทานเสร็จแล้วเนี่ยนะคะในรูปแบบของหลวงพ่อวิริยังสอนเนี่ยเราก็นั่งสมาธินั่งขัดสมาธิโดยเอาการเอาขาขวาทับขาซ้ายนะคะแล้วก็มือขวาทับมือซ้ายหงายมือวางลงที่ตัก นะคะตั้งตัวตรงนะคะหายหลับตานะคะหลับตาแล้วก็หายใจลึกๆสูดหายใจลึกๆสัก3รอบหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะหายใจเข้าลึกๆเต็มปอดเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจนะคะหลังจากนั้นเราก็หลับตา นะหลับตาภาวนานะคะบริกรรมพุทหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธนะคะทีนี้เนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เวลาที่เราเริ่มนั่งเนี่ยนะเมื่อเราเริ่มนั่งสมาธิเนี่ยนะคะให้เราวางธุระ ทุกอย่างนะวางธุระเรื่องของส่วนตัว วางธุระเรื่องของการมีนัดกับใครการที่มีแผนการจะทำอะไรต่างๆให้วางธุระเหล่านั้นนะหรือธุระกับแฟนหรือธุระกับลูกกับเพื่อนนะคะสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องคิดต้องคุ้นคิดต้องวางแผนน่ะให้วาง นะให้วางธุระตรงนั้นให้หมดก่อนแล้วกำกับสตินะคะให้มีสติอยู่กับลมหายใจ นะอยู่ตรงลมหายใจโล่งๆสบายๆอะไรที่มันเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราคิดเนี่ยให้ทิ้งไปหมดเลยนะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรากำลังอยากจะไปซื้อนั่นซื้อนี่หรือวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยให้วางไว้ก่อนมันไม่ใช่ธุระของเราในช่วงที่เรากำลังนั่งสมาธิในช่วงที่เรากำลังฝึกสมาธินะคะแล้วก็ปล่อยสบายๆนะคะให้สติอยู่กับลมแบบสบายๆไม่ต้องบังคับลมนะคะไม่ต้องตามลม นะคะให้รู้เฉยๆนะคะให้เราอยู่กับลมให้มีสติอยู่กับลมหายใจ นะอยู่กลางลม นะหายใจเข้านึกพุท หายใจออกนึกโธ นะหายใจเข้านึกพุท หายใจออกนึกโธ นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยแล้วทำใหม่เนี่ยนะคะก็อยากจะฝึกนะคะเราก็ใช้วิธีการหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธ แล้วก็นับหนึ่ง นะแล้วก็หายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธ แล้วก็นับสองนะทำแบบเนี้ยไป ถึง10นะถึง10แล้วเราก็ดูว่า มันมีความฟุ้งมีอะไรอยู่หรือเปล่านะถ้ามันไม่มีเราก็ทำอีกยกหนึ่งนะทำอีกชุดหนึ่ง1 ถึง 10อีกครั้งหนึ่งนะคะพอเราทำได้2รอบแล้วเนี่ยนะเราก็ปล่อยวาง นะเราก็ปล่อยวางหมายความว่าคือเราไม่ต้องนับ คือไม่ต้องนับถ้าหากว่าเรายังอยู่กับพุทโธได้อยู่ก็อยู่ต่อนะหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธแต่ให้มีสติ อยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธกำกับสติให้อยู่กับคำบริกรรมนะคะให้สติ มีความรู้สึกอยู่ตรงกลางลม นะอยู่กลางลมท่ามกลางอกเนี่ยนะมีสติอยู่ตรงนั้นนะคะให้สบายๆไม่ต้องเกร็งนะไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเครียดปล่อยใจสบายๆนะให้ร่างกายผ่อนคลาย นะคะแล้วก็ บริกรรมไปเรื่อยๆดูลมหายใจไปเรื่อยๆ เมื่อลมมันละเอียดขึ้น นะคะ คำบริกรรมพุทโธเนี่ยมันจะค่อยๆหลุด มันจะหลุดจากการนึกคิดของเราเองนะเราก็ปล่อยให้คำบริกรรมพุทโธน่ะหลุดไป เราไม่ต้องไปตามมาให้มันโอ้บริกรรมพุทโธหลุดไปแล้วตามมาบริกรรมอีกไม่ต้องนะคะเมื่อมันหลุดก็ให้รู้ว่ามันหลุดไป เราก็อยู่ยังไงเราก็อยู่กับลมหายใจ เราทำความรู้สึกตัว อยู่กับลมหายใจ เฉยๆรู้ลมเข้ารู้ลมออกนะการที่เรารู้ลมเข้าเรารู้ลมออกนะ คือเรามีสติอยู่ นะเรามีสติอยู่ เราเห็นลมเข้าเราเห็นลมออก สติ ก็ระลึกได้คือระลึกได้ว่าเห็นลมเข้าเห็นลมออกนะคะ ตรงนี้ที่ระลึกตัวที่เห็นเนี่ยนะคะสติก็อยู่กับลมหายใจจิตก็อยู่กับลมหายใจผู้รู้ก็ชัดขึ้น ให้เราฝึก การทำสมาธิเนี่ยให้ได้แบบนี้นะ ทำบ่อยๆนะพยายามทำให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ1ครั้งก็ได้หรือว่าเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ก็ให้เกิน20นาทีขึ้นไป นะคะให้สะสมเกิน20นาทีขึ้นไปให้สะสมอริยทรัพย์แบบนี้คือการฝึกสมาธิแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทำให้สม่ำเสมอนะคะการที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจนะรู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ยนะ มันมีสติกำกับ อันนี้เขาเรียกว่ามีความเพียร สติเราระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้เขาเรียกว่าสติเราระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันธรรมนะคะ มันจะมีผลอย่างไร ก็คือเมื่อสติอยู่กับปัจจุบัน อยู่เรื่อยๆ อยู่ซ้ำๆ อยู่สม่ำเสมอนะคะ จิตมันก็จะไม่หลงไปในอดีต มันจะไม่ไปฟุ้งในอนาคต เพราะว่าสติมันกำกับจิตอยู่กับปัจจุบัน นะคะ เมื่อสติมีกำลังมากขึ้นนะคะ สติก็จะระลึกรู้ตัวได้เร็วขึ้น การที่สติระลึกรู้ตัวเร็วขึ้น ก็เรียกว่าสติมีกำลัง นะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยมันต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกไปนะคะ เราอย่าไปอยากสงบ การฝึกสมาธิเนี่ย ต้องฝึกแบบไม่อยาก นะ การเริ่มต้นด้วยความไม่อยาก ก็คือการเริ่มต้นที่ดีไม่มีกิเลส แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการอยากสงบ อยากรวมเป็นหนึ่ง อันนั้นคือเราเอากิเลสนำ มันจะไม่สงบ มันจะฟุ้ง นะ มันจะฟุ้ง แล้วทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ฝึกสมาธินะคะ แล้วจิตมันฟุ้ง นะ มันฟุ้งไปฟุ้งมาเนี่ย เราก็ดูแค่มันฟุ้ง ถ้าเราหลงเข้าไปคิด นะเราเป็นผู้รู้ใช่ไหมเราเห็นสติกำกับอยู่กับลมหายใจเนี่ย คือเรารู้ว่าลมเข้าลมออกเนี่ยคือผู้รู้ แต่ถ้าเราหลงไปเป็นผู้คิด นะ เมื่อเรารู้สึกตัวให้เรากลับมาที่ลมหายใจ เท่านั้นเองนะคะ มันเป็นธรรมดาของผู้ฝึกใหม่ บางทีก็ต้องหลงไปคิด บางทีก็หลงไปตามกิเลส บางทีเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่มันทำให้จดจำเนี่ยตัวที่มันเป็นสัญญาอุปทานเนี่ยมันก็ผุดผุดขึ้นมานะแต่สติเราไม่มีกำลัง มันก็เลยไหลไป แล้วมันก็เข้าไปยึดว่าความคิดนั้นเป็นเรา ทั้งที่จริงเนี่ยไอตัวสัญญาอุปทานมันไม่ใช่เรา นะคะแต่ว่าผู้ฝึกใหม่ จะเห็นได้แบบนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการฝึกที่ใช้ระยะเวลาอีกเวลาหนึ่ง ต้องมีสติที่เข้มแข็งถึงจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรา ถึงตอนนี้เรารู้ด้วยความรู้ที่เราแบ่งปันเนี่ยแต่เรายังไม่เห็นด้วยปัญญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกสมาธิให้จิตตั้งมั่น ก่อนนะเมื่อจิตตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยปัญญามันจะเกิด นะถ้ามันเป็นสัมมาสมาธิเนี่ย มันก็จะเห็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือปัญญา แล้วมันก็จะเห็นสัมมาสังกัปโป สัมมาสังกัปโปคือปัญญา คือความคิด สิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เป็นสัมมาสมาธิ นะปัญญาที่มันเกิดขึ้นข้างในนะมันจะเห็นด้วยปัญญาไม่ได้เห็นด้วยความคิดนะคะอันนี้ก็อาจจะลึกไปนิดนึงแต่ว่าเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าบางท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย บางท่านก็อาจจะเป็นนักปฏิบัติที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่บางท่านก็ยังไม่เคยฝึกเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับผู้ที่ยังฝึกสมาธิยังไม่เป็นนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าฟังคลิปนี้แล้วนะมีคำถามนะก็สามารถเขียนลง ถามมาได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวน้อยจะเข้ามาตอบนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านนะคะเช่นเคยอย่าฆ่าตัวตายนะเพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นบาปอย่างยิ่งกว่าเราจะได้อัตภาพมนุษย์มาแล้วมีโอกาสมาพบกับพระพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยบุญบารมีเก่านะบุญทำกรรมแต่ง ถึงจะได้มาเจอแล้วก็มาปฏิบัติต่อในภพนี้ชาตินี้เมื่อเราได้มาฟังคลิปนี้แล้วได้มาเจอการปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำต่อไปแล้วก็ต้องสู้ต้องอดทนก้าวข้ามวิกฤตในชีวิตให้ได้ด้วยการฝึกสมาธินะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ